สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางเล่นทั้งวันนะคะ อันนี้ก็ชี้แจงนะคะสำหรับคลิปนะคะที่ขึ้นว่าสมัครสมาชิกนะคะ คือคลิปนะคะที่แอดทำไว้นะคะทำไว้แล้วรอปล่อยให้ FC นะคะ ทางช่องนี้แหละค่ะ ได้รับชมรับฟังกันทุกคนนะคะ บางทีก็ทำค้างไว้บางทีก็ลืมปล่อยนะคะ อ้าวถ้า FC คนไหนนะคะท่านไหนเนาะอยากเห็นแนวทางก่อนใครก็สมัครกับ YouTube ได้นะคะ แต่ว่าแอดก็ปล่อยแนวทางให้ดูปกตินะคะ ถึงเวลาก็ปล่อยนะคะ ก็ปล่อยไวอยู่เด้ปล่อยให้ดูปกตินะคะ แต่ว่าเราก็ต้องทำค้างไว้เนาะอันนี้ก็ชี้แจงให้ FC นะคะ ได้รับทราบกันนะคะ บางท่านก็อ้าวข่อยคือเบิงบ่ได้ว่าซั่น ดูได้ทุกคนค่ะแต่แอดยังไม่ปล่อยนะคะ บางทีก็นอนยังไม่ตื่นบางทีก็ลืมนะคะ รัฐบาลไทยนี่จะลืมนะคะ เพราะว่าแอดจะชอบทำไว้เลยนะคะ จะชอบทำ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 ไว้นะคะ จะปล่อยเสาร์อาทิตย์นะคะ รัฐบาลไทยบางครั้งก็ปล่อยคลิปไม่หมดนะคะ ลืมจักเฮ็ดไว้หยังไว้เนี่ย <laughs> จักเฮ็ดคลิปได้ไว้เนี่ยค่ะลืมเนาะอันนี้คำเตือนของทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมาเอาไปเฮงเอาไปปังกันขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางของทางช่องเด้อค่ะ มีเข้ามีหลุดเด้อเป็นยังไงพอได้กันไหมนะคะ โอ้ย187เนาะ187นะคะ ทุกคน1ไป87นี่เอ้ย817นี่ไปออกดาวโจนเลยนะคะ ดาวเมื่อคืนนะคะ ได้กันไหมเนาะนะคะข่อยก็ว่ามันสิมาเบิ่นตามลาวพัฒนาเนาะที่ไหนได้มันมาพี่น้องนะคะ โอ้เสียดาย96ค่ะ มันมาพี่น้องนะคะ ทุกคนมันมาพี่น้องค่ะ ทุกคนอันนี้แอดก็ไปเก็บสถิตินะคะ ไปรวบรวมเก็บสถิตินะคะ อยากรู้นะคะว่าสูตรพอให้สูตรตัวนี้นะคะ ตารางมันพอไปได้ไหมโอ้เข้าดีอยู่ด้วยค่ะ แตกหลายตัวเลยได้ค่ะ แตกหลายตัวเลยนะคะนี่สามตัวนะคะ แตกเป็น10กระดานเลยนะคะ วินเอานะคะ ถ้าวิน2ตัวนี่เข้าเกือบทุกกระดานนะคะ วินเอาเนาะ ไม่เข้าดีอยู่ด้วยค่ะ เลขก็ไม่ถือว่ามาสูงเท่าไหร่ อาจจะมาสูงเป็นบางหุ้นนะคะ อาจจะมาสูงเป็นบางหุ้น แต่ส่วนมากก็12นี่ก็ออกบ่อยเนาะ1230นี่แอดเห็นมันออกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นตัวสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่สูงเยอะนะคะ ก็ถือว่าโอ้ได้หลายเติบอยู่เด้10กว่ากระดานเลยค่ะ10กว่ากระดานเลยนะคะ เอามาดูนะคะ มาดูดาวเมื่อคืนนี้ก็ไปหวยอื่นก็คงจะได้กันนะคะ แต่ว่าดาวปกนะคะ96นะคะ96ก็เป็นตัวนี้นะคะ มันมา78เนาะ178เห็นบอเลขถูกแตกเลยไปแตกดีดีนะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ แป้งเอาค่ะ เจ้าที่เจ้าทางชอบไปโซนยุโรปนะคะโซนยุโรปโอ้ยแอดก็ว่าอยู่แอดแปลง11ค่ะนี่นะคะนี่11เห็นอยู่บ่นี่แอดก็แปลงอยู่นะคะ311นะคะ ทุกคนเนาะโอ้ยแต่แอดบ่ได้ตัด11นะคะแอดลืมค่ะ เสียดายค่ะจ้ะอันนี้ก็ลาวเช้านะคะลาวเช้านะเอามาดูนะคะ มาดูของแนวทางวันที่25กันเลยนะคะ อันนี้แอดก็ทำแนวทางไว้นะคะ ก่อนไปกินข้าวก็ทำแนวทางไว้ให้ FC นะคะ แล้วก็พอถึงเวลานะคะ 6 โมงนะคะ ไม่เกินทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแอดก็จะปล่อยนะคะ จะปล่อยแนวทางเนาะทุกคนเนาะบางครั้งปล่อยแนวทางนะคะ บางครั้งอ่านนิยายบางครั้งก็อาจจะเผลอหลับนะคะ แต่ก็ปล่อยให้รับชมรับฟังแน่นอนนะคะ เอามาดูนะคะ วันที่ 25 เนาะ4ลาวเช้านะคะ 901 นะคะ 92 93 94 นะคะ 02 03 04 นะคะ 12 13 14 เนาะอันนี้ก็สีลาวเช้านะคะสีลาวเช้ามีอะไรบ้างมีลาว X นะคะ ประชาชนสันติภาพนะคะ เอียงก็ประชาชนสันติภาพ ประตูไส้ว่าติโอ้ซื้อหวย ผู้ใดล่ะตั้ง คอยบอกว่าให้ตั้งว่าอบจอบตผู้ใหญ่บ้านโอ้ยมันตั้งได้นะแอดว่านะคะ เอาฮานอยมินโฮมินโฮอะไรมันยังมีเลยนะคะ ทุกคนมาดูตารางนะคะ 9613 นะคะ 024ฮานอยท้องถิ่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแต่สิตั้งไปเนาะสายสอยดาวนะคะ สายสอยดาวคืนนี้นะคะ คืนนี้เนาะอ้าวขอให้ปังนะคะ678นะคะมันสิออกอย่างเงี้ยสิเบิ้ลสิหามบ่ส่วนมากวันโกนวันพระมันชอบเบิ้ลชอบหามระวังเด้อค่ะ678นะคะ6162เอ้ย616069นะคะ717079 818089นะคะ6981702นี่คือตารางค่ะ จับเอานะคะ ตารางวินเอานะคะ วินกันเอาค่ะ ส่วนมากวินตารางปังด้วยจ้ะ พอไปวัดไปวาเนาะพอได้ค่าปลาทูกันแอดก็ดีใจด้วยนะคะแอดก็จะพยายามทำให้ลงให้ทุกวันนะคะ ทุกคนเนาะถ้าแบบว่าบ่อุบิเหตุแต่ส่วนมากถ้ามีลาวพัฒนานะคะแอดจะชอบทำไม่ทันนะคะ ชอบทำไม่ทันค่ะกว่าจะทำเสร็จแต่ละแนวทางนะคะทุกคนแอดยิ่งเป็นคนช้านะคะกว่าจะอัดคลิปเสร็จกว่าจะโหลดนะคะ ยางเออระเหยลอยซ่ายอยู่ค่ะ <laughs> ยางไปหันแล้วก็ยางมาหนีอยู่ค่ะ เอามาดูนะคะเล่นทั้งวันนะคะ กันเบิ้ลกันหามเลยนะคะ วันพระนะคะ อันนี้ก็ให้แค่ตัวที่อันนี้ธูปให้เนาะ วันพระนะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปนะคะลุ้นเลขธูปเนาะ เอานะคะ เด่น2 3 4นะคะ2 6 2 7 2 8นะคะ3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8นะคะ มาดูเลขชุดนะคะ2 6 2 7 2 8 2 9 3 6 3 7 3 8 3 9 4 6 4 7 4 8 4 9นะคะ5 6 5 7 5 8 5 9นะคะ2 4 7 3 6 9 8นะคะ2 3 4 2 3 8 2 7 4 2 7 8นะคะ6 3 4 6 3 8 6 7 4 6 7 8ค่ะทุกคนนี่เด้อเลขธงเลขธูปนะคะ เลขธูปนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขวันพระนะคะ เลขวันพระแอดก็จะให้กันหามกันเบิ้ลนะคะ กันหามกันเบิ้ลไว้นะคะเอา อันนี้ก็ขึ้นคำชี้แจงไว้นะคะ ขึ้นคำชี้แจงสำหรับคลิปที่มันขึ้นสมาชิกนะคะเออนี่แหละค่ะบอกกันไปนะคะเนาะ FC สิได้เข้าใจค่ะแอดก็ อันนี้ไว้นะคะทำไว้ค่ะ เราต้องทำคลิปไว้นะคะเพราะว่าโอ้ยฝนตกฝนตกบางทีอย่างเงี้ยนะคะ บางทีก็ไฟดับนะคะ อันฝนบ่ตกไฟก็ดับบางเทื่อ บางทีก็ต้องโหลดคลิปไว้นะคะ ทุกคนเนาะ เป็นจั่งใดกันเนาะ หมานเฮงปังกันบ่เนาะ เล่นทั้งวันนะคะ นี่แหละค่ะ แอดก็จะทำให้เรื่อยๆนะคะ ทำให้เรื่อยๆ บางครั้งบางคราอาจจะป่วยบ้าง นู่นนี่บ้าง ไม่ได้ทำบ้างนะคะ แนวทางตัวนี้นะคะ แต่ FC ชอบอยู่เด้ เพราะว่ามันเป็นแนวทางดูได้เรื่อยๆนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าสูตรเล่นทั้งวันมันไม่เข้านะคะ FC ไปเอาตัวดาวปกก็ได้ หรือว่าไปเอาลาวเช้าก็ได้นะคะ ถ้าตารางของลาวเช้ามันเดิน หรือว่าตารางของดาวโจนส์มันเดินนะคะ เราเอาตารางไหนก็ได้ค่ะ ถ้าตัวไหนมันเดินเราจับตัวนั้นเลยนะคะ ใช้ได้หมดค่ะ มันใช้ได้หมดนะคะ มันบ่มีอันนี้ของข้อย อันนั้นของเจ้า มันบ่แม่นจั่งซั้นดอก หวยมันไปได้หมดเนาะ หวย 10 ตัวมันก็วนอยู่หั่นล่ะค่ะ หวยแต่วันพระเด้ วันพระก็จะเบิ้ลจะหามเด้ค่ะ ระวังเด้อ ระวังอันตรายนะคะ บางท่านก็ไม่ถูกกับวันพระเนาะ โอ้ย แอดไม่ได้ไปนานแล้วนะคะ แอดไม่ค่อยได้ไปนะคะ ช่วงนี้นะคะ ทุกคน แอดบ้ากับการทำแนวทางนะคะ บ้ากับจับสามตัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ดรอปๆลงหน่อยนะคะ ขี้คร้านแล้วค่ะ เมื่อยค่ะ ช่วงนี้ก็บ้าอ่านนิยายแทนนะคะ เอานี่แหละตามนี้นะคะ เอา FC สิได้เข้าใจเนาะ ให้อ่านยาวปานนี้ล่ะค่ะ จ่อไว้แนวนี้ล่ะ <laughs> เขาบอกว่าห้ามจ่อตัวเลขนะคะ ห้ามโชว์ตัวเลขบ่อยนะคะ โชว์ตัวเลขนานนะคะ เฮาก็โชว์ตัวหนังสือให้ FC เพิ่นอ่านเอาเนาะ เอานี่ค่ะ แคปเลยนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยปล่อยแนวทางให้นะคะ ถ้ามีตัวไหนที่ทำเสร็จนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะมานะคะ ไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็ตามนะคะ ทุกคนนะคะ บางครั้งบางคราแอดอาจจะแบบว่า ห่วย ลืมนั่นลืมนี่เนี่ยก็ขออภัยเด้อค่ะ เตือนกันได้นะคะ เตือนกันได้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า